สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับทำความเข้าใจสักนิดหนึ่งนะครับเกี่ยวกับช่องของผมนะครับว่าช่องนี้เนี่ยไม่เหมือนช่องทั่วไปอย่างไรนะเป็นช่องคุณภาพนะผมและท่านทั้งหลายเนี่ยกำลังถูกทดสอบอะไรนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าช่องผมเนี่ยมีพันธกิจและเป้าหมายนะครับนั่นคือการนำเสนอข้อมูลข่าวสารการวิเคราะห์คาดการณ์นะครับทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกเนี่ยให้มีความเป็นจริงถูกต้องมากที่สุดที่เป็นไปได้นะครับด้วยหลักการของมุมมองบูรณาการนะคือหลักกรรมนะกฎแห่งกรรมการกระทำนะครับกฎไตรลักษณ์ ประวัติศาสตร์สถิติเป็นต้นนะครับ มีความเป็นอิสระนะครับไม่ได้มีสปอนเซอร์หรือการสนับสนุนนะครับจากฝ่ายใดๆปลอดอคตินะครับไม่แบ่งฝักฝ่ายแต่เน้นความจริงที่เกิดปรากฏเป็นสำคัญ ผมใช้เวลาทำคลิปเฉลี่ยวันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับค่าโฆษณาจาก YouTube เฉลี่ยวันละ หนึ่ง เหรียญดอลลาร์นะครับฟังไม่ผิดนะครับราว สามสิบ บาทเท่านั้นนะครับเมื่อหักภาษีและอัตราแลกเปลี่ยนแล้ว ซึ่งธรรมดาแล้วผมสอนพิเศษนะครับชั่วโมงละ หกร้อย บาท ที่ทำไปทำเพราะใจรักชอบแบ่งปันเป็นความรู้และวิทยาทานนะครับเพื่อความไม่ประมาทในชีวิตนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะท่านเข้าใจละนะนั่นคือช่องของผมนะมีพันธกิจและเป้าหมายอย่างไร นะครับเป็นช่องคุณภาพอย่างไรนะไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรนะครับนอกจากนะผู้ที่รับชมในช่องผม ดังนั้นนะครับนะหากท่านใดเนี่ยต้องการสนับสนุนนะช่องผมนะในเรื่องของค่าใช้จ่ายไฟฟ้าเน็ตนะครับนะหรือว่าค่าแรงนะที่เห็นสมควรเนี่ยสามารถทำได้นะครับตามบัญชีนะที่ผมอ้างนี้หรือท่านสามารถทำผ่านทางปุ่ม Super Thanks นะครับของ YouTube ซึ่งเป็นรูปหัวใจนะท่านก็สามารถทำได้นะครับตามสะดวกนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับมาณที่นี้ การทำโฆษณานะของผมนะที่ทำอย่างเช่นน้ำผึ้งเดือนห้านะซึ่งเป็นบริษัทของเพื่อนนะครับนะเพื่อจะเพิ่มรายได้นะช่อง เอ่อของผมเองนะครับจากค่าคอมมิชชั่นนะครับแล้วก็รายได้ของบริษัทเพื่อนนะครับ คำถามคือมีความเหมาะสมไหมนะซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าทำได้นะครับมีความเหมาะสมนะเพราะว่าช่องผมไม่ได้มีสปอนเซอร์ใดๆนะครับแล้วทำไปก็อย่างที่บอกนะครับนะทำไปด้วยความชอบความรักนะครับแต่ก็มีค่าใช้จ่าย เพราะนั้นนะท่านใดนะครับที่เห็นว่ามันมีโฆษณามากเกินไปนะก็ต้องขออภัยนะครับแล้วขอชี้แจงตามข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับที่ท่านอาจจะไม่ทราบมาก่อน นะครับ ผมเองมองว่านะมันเป็นบททดสอบของผมและท่านนะครับต่อสิ่งที่เกิดปรากฏนะเป็นข้อเท็จจริงข้างต้นท่านสามารถเลือกนะข้ามโฆษณานะอย่างที่ผมทำนะครับนะท่านสามารถกดข้ามโฆษณาใน ห้า วินาทีได้เลยนะแต่ผมใช้เวลาทำคลิปเนี่ยวันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ หลังจากที่ผมชี้แจงคลิปนี้แล้วนะครับนะท่านจะเลือกทำสิ่งใดนะก็เป็นบททดสอบของท่านในช่องนี้เช่นเดียวกันนะครับ ก็เล่าสู่กันฟังนะครับให้เห็นภาพนะว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างเนี้ย นะครับนะช่องผมมีพันธกิจเป้าหมายอย่างนี้ นะครับไม่มีสปอนเซอร์สนับสนุนใดๆนะครับนะนอกจากค่าโฆษณานะของ YouTube เท่านั้นนะครับนอกนั้นก็คือเมื่อผมเห็นว่ามีเพื่อนฝูงนะครับนะซึ่งเขาต้องการสนับสนุนนะผมก็ทำให้เขาตัวผมเองก็ได้รายได้เพิ่มนะครับจากค่าคอมมิชชั่นนะครับส่วนเพื่อนผมก็ได้รายได้เพิ่มคำถามว่าเหมาะสมไหมผมมองว่าเหมาะสมนะครับส่วนท่านอาจจะไม่ชอบโฆษณาท่านก็เลื่อนข้ามไปนะครับในห้าวินาทีนะท่านสไลด์ไปได้เลยนะครับนะไม่ต้องดูนะครับแต่ท่านต้องการสนับสนุนก็สามารถดูได้นะครับต้องบอกก่อนนะครับค่าโฆษณาที่ท่านเห็นคลิปผมเนี่ยนะครับวันละสามสิบบาทเท่านั้นนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ